คุณเคยคิดไหมว่าคนที่บอกรักคุณที่สุดในคืนนี้อาจจะเป็นคนเดียวกับที่กำลังจะทำลายชีวิตคุณในเช้าวันพรุ่งนี้ เว้นจังหวะเสียงดนตรีระทึกขวัญขึ้น รินคิดว่าความลับในห้องนอนคืนนั้นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดแล้ว แต่เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอกำลังถืออยู่ในมือคือชนวนเหตุที่จะระเบิดชีวิตของคนทั้งตระกูลให้พังพินาศในพริบตา ท่ามกลางพายุฝนและรถที่พุ่งทะยานสู่หน้าผารินต้องตัดสินใจในวินาทีสุดท้ายจะแก้แค้นสามีผู้ทรยศหรือจะยอมตายเพื่อปกป้องความลับที่โลกต้องตะลึง มาพิสูจน์กันว่าเมื่อผู้หญิงที่ถูกหักหลังตัดสินใจลุกขึ้นสู้ จุดจบของความแค้นครั้งนี้จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวหัวใจแตกสลายความรักหรือความแค้นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวที่สุดของผู้หญิงที่ถูกหักหลังหัวใจแตกสลายส่องแสงแวววาว เสียงฝนตกกระทบหน้าต่างดังสนั่นหวั่นไหวราวกับจะถล่มบ้านทั้งหลังลงมา รินยืนนิ่งอยู่หลังบานประตูไม้แกะสลักที่เย็นเยียบ ลมหายใจของเธอติดขัดและสั่นเครือจนแทบจะควบคุมไม่ได้ มือที่ถือกุญแจสำรองสั่นเทาจนเกิดเสียงกระทบกันเบาๆเธอกลั้นหายใจพร้อมกับค่อยๆบิดลูกบิดประตูเข้าไปอย่างเงียบเชียบที่สุด กลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่เธอไม่คุ้นเคยลอยมาปะทะจมูกอย่างรุนแรง มันเป็นกลิ่นดอกกุหลาบที่หวานเลี่ยนจนชวนให้รู้สึกคลื่นไส้และเวียนหัว หัวใจของเธอเต้นระรัวจนเหมือนจะกระดอนออกมาจากหน้าอก ท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงสลัวจากไฟทางเดินด้านนอก เธอมองเห็นเงาร่างสองร่างที่พาดทับกันอยู่บนเตียงนอนที่เธอเคยใช้ร่วมกับสามี ความเงียบในห้องถูกทำลายลงด้วยเสียงกระซิบที่คุ้นเคยซึ่งเคยบอกรักเธอทุกคืน ความร้อนเผาแล่นขึ้นมาจุกอยู่ที่ลำคอจนเธอไม่สามารถเปล่งเสียงใดๆออกไปได้ ผิวหนังของเธอรู้สึกหนาวสั่นอย่างรุนแรงราวกับถูกแช่ในน้ำแข็งขั้วโลก เธอมองเห็นแหวนแต่งงานของเขาวางอยู่อย่างไร้ค่าบนโต๊ะข้างเตียง ภาพที่เห็นเบื้องหน้าทำให้ภาพจำแห่งความสุขตลอดสิบปีพังทลายลงในพริบตา รินก้มลงมองกระเป๋าเดินทางที่เธอเตรียมมาเพื่อจะเซอร์ไพรส์เขาในวันครบรอบ ความเจ็บปวดเปลี่ยนเป็นความเย็นชาที่กัดกินไปถึงขั้วหัวใจอย่างรวดเร็ว เธอไม่ได้กรีดร้องและไม่ได้เปิดไฟเพื่อประจันหน้ากับคนทรยศทั้งสองคน เธอกลับถอยหลังออกมาอย่างช้าๆและมั่นคงโดยไร้ซึ่งเสียงสะอื้น รินเดินกลับไปที่รถของเธอท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา เธอมองเข้าไปในกระจกมองหลังเพื่อสบตากับตัวเองที่ดูเหมือนคนแปลกหน้า ในมือนั้นไม่ได้มีเพียงกุญแจรถแต่ยังมีซองเอกสารสีน้ำตาลที่เตรียมไว้มานาน เอกสารที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาจากจุดสูงสุดให้ดิ่งลงสู่ความว่างเปล่า เธอกดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมกับรอยยิ้มที่เหยียดตรงและเลือดเย็น ถ้าความรักไม่สามารถรักษาความซื่อสัตย์เอาไว้ได้ความแค้นจะเป็นผู้ทำหน้าที่แทน รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากคฤหาสน์หลังโตที่กำลังจะกลายเป็นเพียงอดีต รินหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วกดส่งข้อความสั้นๆถึงใครบางคน เริ่มดำเนินการตามแผนได้เลย ฉันพร้อมจะเผาทุกอย่างทิ้งแล้ว เธอมองตรงไปยังถนนที่มืดมิดเบื้องหน้าโดยไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองอีกเลยเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดภายในรถ ข้อความตอบกลับสั้นๆปรากฏบนหน้าจอว่ารับทราบครับทุกอย่างจะเรียบร้อยภายในคืนนี้ รินวางโทรศัพท์ลงบนเบาะข้างกายแล้วเร่งความเร็วรถขึ้นอย่างต่อเนื่อง แสงไฟจากหน้ารถตัดผ่านความมืดมิดและสายฝนที่ยังคงตกลงมาอย่างหนัก ความคิดของเธอหมุนวนไปถึงความทุ่มเททั้งหมดที่เธอเคยให้แก่บริษัทของสามี เธอคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จและเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ทั้งหมดที่เขากำลังจะขาย หากไม่มีลายเซ็นของเธอในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่สัญญานับพันล้านนั้นจะกลายเป็นเพียงเศษกระดาษ รินเลี้ยวรถเข้าไปจอดที่หน้าอาคารสำนักงานใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง ยามรักษาการเรียกกุลีกุจอมาเปิดประตูให้ด้วยความคุ้นเคยและนอบน้อม เธอเดินตรงไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์หลักด้วยฝีเท้าที่มั่นคงและปราศจากความลังเล ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศในห้องทำงานปะทะใบหน้าของเธอจนรู้สึกชาไปทั้งตัว รินเสียบแฟลชไดรฟ์สีเงินลงไปในคอมพิวเตอร์เครื่องหลักด้วยมือที่นิ่งสนิท รหัสผ่านที่เขาเคยคิดว่าเธอจำไม่ได้ถูกพิมพ์ลงไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำหน้าจอคอมพิวเตอร์สว่างวาบพร้อมแสดงแถบสถานะการลบข้อมูลที่กำลังเริ่มต้นขึ้น ทุกไฟล์งานทุกความลับทางการค้าและทุกเส้นทางการเงินที่ผิดกฎหมายของเขาถูกคัดลอกออกมา ในขณะเดียวกันโทรศัพท์ของเธอก็สั่นเตือนอีกครั้งพร้อมกับสายเรียกเข้าจากสามี รินจ้องมองชื่อบนหน้าจอที่เคยทำให้เธออบอุ่นหัวใจแต่ตอนนี้กลับทำให้เธอรู้สึกรังเกียจ เธอตัดสินใจกดรับสายแต่กลับไม่พูดอะไรออกมาแม้เพียงคำเดียว เสียงของเขาฟังดูร้อนรนและเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายดังมาจากปลายสาย ริน คุณอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นกับระบบของบริษัท ทำไมทุกอย่างถึงเข้าไม่ได้ รินเหยียดรอยยิ้มออกมาในความสืดมิดพร้อมกับมองดูแถบสถานะที่แสดงผลว่าเสร็จสมบูรณ์ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อสัมผัสถึงรสชาติของชัยชนะที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ฉันแค่กำลังเอาทุกอย่างที่เป็นของฉันคืนมา เธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยที่สุด ก่อนที่เขาจะทันได้พูดอะไรต่อรินก็กดวางสายและถอดแฟลชไดรฟ์นั้นออกมา เธอมองออกไปนอกหน้าต่างกระจกใสที่มองเห็นเมืองทั้งเมืองกำลังสว่างไสว แต่ในใจของเธอนั้นรู้ดีว่าพรุ่งนี้เช้าโลกของเขาจะดับวูบลงอย่างไม่อาจแก้ไขได้ รินเดินออกจากตึกนั้นพร้อมกับซองเอกสารสำคัญที่พร้อมจะส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ในตอนเช้า ทว่าในขณะที่เธอเดินไปที่ลานจอดรถเธอกลับสังเกตเห็นรถคุ้นตาคันหนึ่งขับสวนเข้ามาด้วยความเร็วสูง แสงไฟหน้ารถคันนั้นสาดส่องมาที่เธอจนต้องยกมือขึ้นบังตาด้วยความตกใจ รถคันนั้นเบรกเสียงดังสนั่นหวั่นไหวห่างจากตัวเธอเพียงไม่กี่ฟุตเท่านั้น ประตูรถเปิดออกพร้อมกับร่างของชายหนุ่มที่เธอมั่นใจว่าเขาน่าจะยังอยู่ที่บ้าน แต่แววตาของเขาที่จ้องมองมานั้นไม่ได้มีเพียงความโกรธแค้นแต่มันมีความลับบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้ ชายหนุ่มก้าวลงจากรถด้วยท่าทางที่รีบร้อนและลมหายใจที่หอบทีราวกับคนเสียสติ แสงไฟจากหน้ารถยังคงสาดส่องจนทำให้รินเห็นเงาของเขาทอดยาวมาถึงปลายเท้าของเธอ เขาไม่ได้พุ่งเข้ามาต่อว่าเรื่องบริษัทอย่างที่เธอจินตนาการไว้ในตอนแรก ใบหน้าของเขาซีดเผือดและเต็มไปด้วยความวิตกกังวลอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เขายื่นซองเอกสารอีกซองหนึ่งที่ดูยับเยินออกมาให้เธอด้วยมือที่สั่นเทา รินคุณเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและแหบพร่า รินขมวดคิ้วด้วยความสับสนพร้อมกับกำแฟลชไดรฟ์ในมือของเธอไว้แน่นกว่าเดิม เธอไม่เชื่อคำพูดของเขาอีกต่อไปหลังจากภาพที่เธอเห็นในห้องนอนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เธอมองข้ามไหล่ของเขาไปและพบว่ามีรถอีกคันหนึ่งขับตามมาจอดห่างออกไปไม่ไกลนัก ชายชุดดำสองคนก้าวลงมาจากรถคันนั้นพร้อมกับจ้องมองมาที่พวกเขาทั้งสองคนด้วยสายตาที่เย็นชา สามีของเธอรีบคว้าข้อมือของเธอไว้แล้วพยายามจะลากเธอให้กลับขึ้นไปบนรถของเขา ผู้หญิงที่อยู่ในห้องนั้นไม่ใช่คนที่คุณคิด เธอคือเจ้าหน้าที่ที่ฉันต้องส่งมอบหลักฐานให้ คำพูดของเขาทำให้หัวใจของรินกระตุกกูบด้วยความรู้สึกที่ปนเปกันไปหมด พวกเขาตามล่าฉันอยู่รินและตอนนี้พวกเขาก็เห็นคุณแล้วเขาพูดกระซิบข้างหูเธอด้วยความเร่งรีบ รินมองดูซองเอกสารในมือของเขาและสลับกับแฟลชไดรฟ์ที่เธอถืออยู่ ความจริงที่เธอมั่นใจมาตลอดเริ่มสั่นคลอนราวกับแผ่นดินที่กำลังแตกแยกออกจากกัน กลิ่นน้ำหอมดอกกุหลาบที่เธอคิดว่าเป็นของชู้รักแท้จริงแล้วมันคือกลิ่นของน้ำยาฆ่าเชื้อในโรงพยาบาล เธอนึกขึ้นได้ว่าความผิดปกติทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงหลายเดือนมานี้อาจไม่ใช่การนอกใจ แต่มันคือการปกปิดความลับบางอย่างที่อันตรายเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการถึง ชายชุดดำเริ่มเดินตรงเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับมือที่ล้วงเข้าไปในสาบเสื้อสูท รินรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แล่นพล่านไปตามสันหลังเมื่อตระหนักถึงอันตรายที่แท้จริง เธอต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีว่าจะเชื่อใจคนที่เธอเพิ่งจะทำลายชีวิตเขาไปหรือจะหนีไปคนเดียว หากสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงข้อมูลที่เธอเพิ่งลบไปจากบริษัทคือเกราะป้องกันเดียวที่เขามี และแฟลชไดรฟ์ในมือของเธอในตอนนี้คือสิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตเขากับเธอเอาไว้ได้ เสียงฝีเท้าของชายชุดดำกระทบพื้นคอนกรีตดังขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางเสียงสายฝน สามีของเธอยืนบังตัวเธอไว้พร้อมกับจ้องมองไปยังศัตรูที่กำลังคืบคลานเข้ามา รินถ้าคุณยังมีไฟสำรองอยู่คุณต้องส่งมันให้ฉันเดี๋ยวนี้เขาขอร้องด้วยสายตาที่วิงวอน รินกำแฟลชไดรฟ์แน่นจนข้อนิ้วกลายเป็นสีขาวด้วยความลังเลที่บีบคั้นหัวใจอย่างที่สุด ความแค้นที่เคยลุกโชนเมื่อครู่ถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัวต่อปริศนาที่อยู่ตรงหน้า เธอมองไปที่โทรศัพท์มือถือที่เธอกดส่งข้อความทำลายล้างทุกอย่างไปก่อนหน้านี้ โลกของเธอกำลังจะถล่มลงมาไม่ว่าเธอจะเลือกเดินไปในทิศทางใดก็ตามรินยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำจนร่างกายเปียกโชกไปทุกสัดส่วน ความสับสนบีบคั้นหัวใจของเธอจนแทบจะหายใจไม่ออกในวินาทีแห่งความเป็นตาย สายตาของเธอจับจ้องไปที่ชายชุดดำที่ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะอย่างคุกคาม เธอเหลือบมองใบหน้าของสามีที่ดูเหนื่อยล้าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส หากสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องโกหกเขาก็คือศตวรรษที่หลอกลวงเธอได้อย่างแนบเนียนที่สุด แต่หากมันคือความจริงเธอเองที่เป็นคนทำลายโอกาสรอดเพียงหนึ่งเดียวของเขาไปแล้ว รินตัดสินใจยัดแฟลชไดรฟ์สีเงินลงในกระเป๋าเสื้อคลุมของเธอแทนที่จะยื่นให้เขา ฉันจะยังไม่ให้มันกับคุณจนกว่าฉันจะแน่ใจว่าฉันไม่ได้กำลังช่วยคนโกหกเธอประกาศกร้าว สามีของเธอมีสีหน้าผิดหวังอย่างรุนแรงแต่เขาก็ไม่มีเวลาจะอ้อนวอนเธออีกต่อไป ทันใดนั้นหนึ่งในชายชุดดำก็ชักวัตถุสีดำทมิฬออกมาจากใต้เสื้อสูทอย่างรวดเร็ว ระวังเขาตะโกนก้องพร้อมกับโถมตัวเข้ามากดร่างของรินลงกับพื้นคอนกรีตที่เปียกชื้น เสียงโลหะปะทะกับตัวถังรถยนต์ดังสนั่นอยู่เหนือหัวของเธอไปเพียงนิดเดียวเท่านั้น ความเย็นเยียบของน้ำฝนบนพื้นผสมกับความร้อนจากเครื่องยนต์ที่อยู่ใกล้ตัว รินสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากร่างกายของสามีที่กำลังสั่นเทาด้วยความตื่นตระหนก เขากระซิบที่ข้างหูของเธอไปที่รถของฉันกุญแจอยู่ที่ที่วางแขนหนีไปริน เธอเงยหน้าขึ้นมองเห็นแววตาของเขาที่เต็มไปด้วยความเสียสละและความรักที่คุ้นเคย ความรู้สึกผิดเริ่มจู่โจมหัวใจของเธอราวกับเข็มพันเล่มที่ทิ่มแทงลงมาพร้อมกัน ในขณะที่เขาลุกขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของชายชุดดำเหล่านั้นด้วยมือเปล่า รินคลานไปตามพื้นอย่างทุลักทุเลเพื่อมุ่งหน้าไปยังรถที่จอดสตาร์ททิ้งไว้อยู่ มือของเธอคว้าเปิดประตูรถและกระโจนเข้าไปข้างในพร้อมกับล็อกประตูทุกบาน เธอมองผ่านกระจกหน้าต่างที่พร่ามัวเห็นร่างของเขากำลังเผชิญหน้ากับความตายเพื่อเธอ ความเด็ดเดี่ยวครั้งใหม่เกิดขึ้นในใจของรินแทนที่ความแค้นที่เคยครอบงำ เธอไม่ได้เข้าเกียร์เพื่อขับหนีไปตามคำสั่งของเขาอย่างที่ควรจะเป็น แต่มือของเธอกลับกำพวงมาลัยแน่นพร้อมกับเหยียบคันเร่งจนเครื่องยนต์คำรามสนั่น รินจ้องมองไปที่ชายชุดดำที่กำลังจะเล็งอาวุธไปที่หัวใจของสามีเธออย่างไม่วางตา ถ้าความจริงคือเขาทรยศเธอจะปล่อยให้เขาชดใช้แต่ถ้าเขาพูดจริงเธอจะเป็นคนช่วยเขาเอง รถยนต์พุ่งทะยานออกไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดมุ่งตรงไปยังเป้าหมายที่อยู่เบื้องหน้า เสียงเครื่องยนต์คำรามกึ่งสะท้อนไปทั่วลานจอดรถที่ว่างเปล่าและมืดมิด รินตัดสินใจกระแทกเท้าลงบนคันเร่งจนสุดแรงโดยไม่สนว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามมา รถยนต์พุ่งทะยานราวกับลูกธนูที่หลุดออกจากคันศรตรงไปยังทิศทางของชายชุดดำ แสงไฟหน้ารถสาดส่องกระทบดวงตาของศัตรูจนพวกมันต้องยกมือขึ้นป้องหน้าด้วยความตกใจ เสียงเบรกดังสนั่นเมื่อเธอหักพวงมาลัยอย่างรวดเร็วเพื่อให้ท้ายรถสะบัดเข้าใส่กลุ่มคนเหล่านั้น แรงกระแทกทำให้หนึ่งในชายชุดดำกระเด็นออกไปปะทะกับกำแพงคอนกรีตอย่างแรง สามีของเธอใช้จังหวะความชุลมุนนั้นวิ่งมาที่รถแล้วกระชากประตูฝั่งผู้โดยสารเปิดออก เขากระโจนเข้ามาข้างในในขณะที่รถยังคงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ไปจากที่นี่เร็วริน พวกมันไม่ได้มากันแค่สองคน เขาตะโกนเตือนด้วยความตื่นตระหนก รินหักพวงมาลัยออกจากสำนักงานใหญ่แล้วมุ่งหน้าสู่ถนนสายหลักที่ไร้ผู้คน เธอมองกระจกหลังเห็นรถอีกสองคันขับไล่ตามมาติดๆพร้อมกับสาดไฟสูงใส่เธอ มือของเธอยังคงสั่นเทาแต่สายตากลับแน่วแน่และเต็มไปด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด เธอยังคงกำแฟลชไดรฟ์ในกระเป๋าเสื้อไว้แน่นราวกับมันเป็นเครื่องรางชิ้นสุดท้าย เล่าความจริงมาให้หมดศตวรรษก่อนที่ฉันจะตัดสินใจขับรถคันนี้ลงข้างทาง เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เขามองหน้าเธอด้วยความรู้สึกผิดและเริ่มเปิดปากเล่าถึงเครือข่ายธุรกิจมืดที่เขากำลังพยายามเปิดโปง ข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ที่เธอถืออยู่คือหลักฐานการฟอกเงินของกลุ่มผู้มีอิทธิพลระดับประเทศ ที่เขาต้องแสร้งทำเป็นนอกใจและไปพบกับเจ้าหน้าที่ในห้องนอนวันนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของเธอ แต่ยิ่งเขาพูดรินก็ยิ่งรู้สึกถึงความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นทุกวินาทีที่เธอยังอยู่ใกล้เขา เสียงปืนนัดหนึ่งดังขึ้นเจาะเข้าที่กระจกหลังของรถจนแตกละเอียดเป็นเศษเล็กเศษน้อย รินกรีดร้องด้วยความตกใจแต่ยังคงบังคับพวงมาลัยให้ตรงไปข้างหน้าท่ามกลางเศษกระจกที่ร่วงกราว เธอกำลังแบกรับความลับที่จะเปลี่ยนอนาคตของคนทั้งประเทศไว้ในมือที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ ในขณะที่ข้างหน้าคือด่านตรวจของตำรวจที่ดูผิดปกติและไม่มีแสงไฟเตือนภัยใดๆเธอต้องเลือกว่าจะหยุดรถเพื่อขอความช่วยเหลือหรือจะฝ่าด่านนั้นไปโดยเดิมพันด้วยชีวิตรินจ้องมองไปยังด่านตรวจเบื้องหน้าซึ่งมีเพียงแสงไฟวับวาบที่ดูหม่นแสงผิดปกติ เงาร่างของเจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบยืนนิ่งราวกับหุ่นปั้นโดยไม่มีการโบกสัญญาณให้หยุด สัญชาตญาณบางอย่างในตัวเธอกรีดร้องว่านี่ไม่ใช่ความช่วยเหลือแต่คือกับดักที่วางไว้อย่างแยบยล อย่าหยุดรถริน พวกนั้นไม่ใช่ตำรวจสัตวตะโกนก้องพร้อมกับโน้มตัวมาคว้าพวงมาลัย รินขบกรามแน่นจนเป็นสันพ่วงกับความเด็ดเดี่ยวที่พลุ่งพล่านขึ้นมาในอกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอไม่ได้เหยียบเบรกแต่กลับกระแทกเท้าลงบนคันเร่งซ้ำลงไปจนเข็มไมล์กวาดขึ้นสู่จุดสูงสุด รถยนต์พุ่งทะยานเข้าหาแผงกั้นเหล็กด้วยความเร็วที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า เสียงโลหะปะทะโลหะดังสนั่นหวั่นไหวจนหูอื้ออึงไปชั่วขณะเมื่อรถกระแทกแผงกั้นจนกระเด็น เศษเหล็กและพลาสติกปลิวว่อนผ่านกระจกหน้าหน้ารถที่ร้าวระแหงเป็นใยแมงมุม รินรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงมหาศาลที่พยายามจะสะบัดรถให้เสียหลักลงข้างทางที่มืดมิด แต่เธอยังคงกำพวงมาลัยไว้มั่นและประคองรถให้กลับมาตั้งตรงบนถนนได้อีกครั้ง ในกระจกมองหลังเธอเห็นกลุ่มคนที่ด่านตรวจวิ่งกลับไปที่รถของพวกมันเพื่อเริ่มการไล่ล่าครั้งใหม่ แฟลชไดรฟ์นั่น มันมีรหัสผ่านสองชั้นที่ต้องใช้ลายนิ้วมือของคุณรินสัตวรรษพูดพร้อมกับหอบหายใจ เขามองดูบาดแผลที่หัวไหล่ของตัวเองซึ่งเริ่มมีเลือดซึมออกมาจนชุ่มเสื้อเชิ้ตสีขาว รินชำเลืองมองบาดแผลของเขาด้วยความรู้สึกที่บีบคั้นเกินกว่าจะอธิบายเป็นคำพูดได้ ความโกรธแค้นจากการถูกหักหลังในตอนแรกเริ่มถูกแทนที่ด้วยความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตคู่ เธอกำลังกลายเป็นตัวละครสำคัญในเกมการเมืองและอำนาจมืดที่เธอไม่เคยปรารถนาจะข้องเกี่ยว ถนนข้างหน้าเริ่มเปลี่ยนจากทางหลวงราบเรียบเข้าสู่เส้นทางคดเคี้ยวบนภูเขาที่ลาดชัน สายฝนยังคงทำหน้าที่เป็นม่านบังตาที่ทำให้การมองเห็นพร่าเลือนจนน่าหวาดหวั่น ทันใดนั้นแสงไฟสปอตไลท์ขนาดใหญ่จากเฮลิคอปเตอร์ด้านบนก็สาดส่องลงมาที่รถของเธอ เสียงใบพัดที่หมุนวนเหนือหัวดังกลบทุกเสียงในโลกจินตนาการของเธอจนหมดสิ้น รินมองเห็นหน้าผาสูงชันที่อยู่เบื้องหน้าและทางแยกที่ไม่มีป้ายบอกทางใดๆชีวิตของเธอและสามีรวมถึงความลับที่สั่นคลอนประเทศกำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดแสงไฟสปอตไลท์จากเฮลิคอปเตอร์ว่างจ้าจนทำให้ภายในห้องโดยสารขาวโพลนไปหมด รินต้องหยีตาลงเพื่อพยายามมองเส้นทางเบื้องหน้าที่คดเคี้ยวและสูงชันอย่างน่าหวาดเสียว เสียงลำโพงจากเบื้องบนดังฝ่าเสียงใบพัดลงมาว่าหยุดรถและส่งข้อมูลคืนมาเดี๋ยวนี้ ศตวรรษกุมบาดแผลที่ไหล่พลางมองขึ้นไปบนฟ้าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ถ้าเราหยุดตอนนี้ทุกอย่างที่ทำมันจะสูญเปล่าและเราสองคนจะไม่ได้กลับออกไปเขากระซิบ รินมองไปที่ทางแยกเบื้องหน้าซึ่งฝั่งหนึ่งคือทางหลวงหลักและอีกฝั่งคือทางลูกรังที่มุ่งสู่หน้าผา เธอก้มลงมองแฟลชไดรฟ์ในมือแล้วนึกถึงความเจ็บปวดที่เธอได้รับในตอนหัวค่ำ ความแค้นที่เคยมีกลับกลายเป็นพลังงานที่นิ่งสงบและเยือกเย็นอย่างน่าประหลาด เธอไม่ได้กลัวความตายอีกต่อไปแต่เธอกลัวที่จะต้องอยู่อย่างผู้แพ้ที่ถูกเหยียบย่ำ รินหักพวงมาลัยอย่างรุนแรงมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางที่มุ่งตรงไปยังริมหน้าผาสูงชัน รถยนต์กระเด้งกระดอนไปตามพื้นถนนที่ขรุขระจนตัวถังส่งเสียงดังเอี๊ยดอ๊าดตลอดเวลา เฮลิคอปเตอร์ลดระดับลงต่ำจนลมจากใบพัดทำให้ต้นไม้รอบข้างเอนลู่จนเกือบหักโค่น รินหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วเชื่อมต่อเข้ากับระบบสื่อสารของรถยนต์อย่างรวดเร็ว เธอกดปุ่มเปิดสัญญาณถ่ายโอนข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ขึ้นสู่ระบบคลาวด์สาธารณะ ถ้าพวกคุณขยับเข้ามาใกล้กว่านี้อีกเพียงก้าวเดียว ฉันจะกดปุ่มเผยแพร่ข้อมูลนี้สู่โลกออนไลน์ เสียงของเธอที่ประกาศออกไปผ่านลำโพงของรถนั้นมั่นคงและเด็ดเดี่ยวจนศตวรรษยังต้องตกใจ เฮลิคอปเตอร์ชะงักงันอยู่กลางอากาศราวกับกำลังรอคำสั่งจากผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลัง รินเหยียบเบรกจนรถหยุดสนิทอยู่ห่างจากขอบหน้าผาเพียงไม่กี่ฟุตเท่านั้น เสียงฝนเริ่มซาลงแต่ความตึงเครียดกลับเพิ่มสูงขึ้นจนถึงขีดสุดในความเงียบที่ตามมา เธอมองเห็นร่างของใครบางคนกำลังโรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ท่ามกลางแสงไฟที่สาดส่อง ในมือของคนคนนั้นไม่ได้มีอาวุธแต่กลับมีโทรศัพท์มือถือที่กำลังต่อสายถึงใครบางคนอยู่ รินกดปุ่มรับสายที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอรถยนต์ของเธอด้วยหัวใจที่เต้นรัวเป็นจังหวะสุดท้าย เสียงที่ดังออกมาจากลำโพงไม่ใช่เสียงของศัตรูที่เธอคาดคิดแต่เป็นเสียงที่เธอคุ้นเคยเป็นอย่างดี รินพ่อลูกกลับบ้านเราเถอะเสียงของบิดาเธอดังขึ้นพร้อมกับความจริงที่หนักอึ้งกว่าเดิมสียองของบิดาที่ดังผ่านลำโพงรถยนต์ทำให้โลกทั้งใบของรินหยุดหมุนไปชั่วขณะ ความหนาวเหน็บที่กัดกินร่างกายเริ่มเปลี่ยนเป็นความชาหนึบที่ขั้วหัวใจ เธอมองไปยังเงาร่างที่กำลังโรยตัวลงมาซึ่งบัดนี้ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางแสงไฟจ้า น้ำตาของรินไหลอาบแก้มเมื่อความจริงเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นในความคิดที่สับสน พ่อของเธอคือผู้ทรงอิทธิพลที่ศตวรรษกำลังพยายามเปิดโปงมาโดยตลอด ความรักที่สามีของเธอมีให้แท้จริงแล้วคือการพยายามปกป้องเธอจากเงื้อมมือของพ่อตนเอง รินส่งแฟลชไดรฟ์นั่นมาให้พ่อ แล้วพ่อจะลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้เสียงนั้นยังคงเยือกเย็น ศตวรรษคว้ามือของรินไว้แน่นแววตาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใยและความโศกเศร้า ผมไม่ได้อยากให้คุณต้องมารับรู้เรื่องนี้เลยรินผมแค่อยากให้คุณปลอดภัยเขาพูดเสียงแผ่ว รินก้มลงมองแฟลชไดรฟ์ในมือที่เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำลายทุกอย่าง ถ้าเธอส่งมันให้พ่อชีวิตสมรสและธุรกิจของเธออาจจะกลับมาเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความถูกต้องและชีวิตของผู้บริสุทธิ์นับพันที่ถูกโกงกินจะถูกฝังกลบไปตลอดกาล ถ้าเธอเผยแพร่มันออกไปพ่อของเธอจะต้องติดคุกและชื่อเสียงของตระกูลจะพังพินาศ เฮลิคอปเตอร์เริ่มลดระดับลงมาอีกครั้งจนลมพายุจากใบพัดทำให้รถสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ชายชุดดำที่โรยตัวลงมาเดินตรงเข้ามาหาประตูรถของเธออย่างช้าๆและกดดัน รินมองเห็นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความสมเพชของบิดาผ่านหน้าจอสื่อสาร เธอกดปุ่มปลดล็อกประตูรถช้าๆท่ามกลางเสียงหัวใจที่เต้นระรัวจนแทบระเบิด มือของเธอเคลื่อนไปวางอยู่บนปุ่มเผยแพร่สาธารณะบนหน้าจอสัมผัสของรถ เธอสบตากับศตวรรษเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด รินลดกระจกรถลงพร้อมกับชูแฟลชไดรฟ์ขึ้นมาเพื่อให้กล้องจากเฮลิคอปเตอร์มองเห็น พ่อคะความรักที่พ่อให้หนูมันไม่เคยมีอยู่จริงใช่ไหมเธอกระซิบผ่านไมโครโฟน ก่อนที่นิ้วของเธอจะออกแรงกดลงไปบนหน้าจอด้วยความเด็ดเดี่ยวที่สุดในชีวิตปลายนิ้วของรินสัมผัสลงบนหน้าจอเย็นเฉียบด้วยความเด็ดเดี่ยวที่ยากจะสั่นคลอน แถบสถานะบนหน้าจอแสดงคำว่ากำลังอัปโหลดข้อมูลพร้อมตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น ชายชุดดำที่เดินเข้ามาหยุดกระทัดรินพลางกดหูฟังเพื่อรับคำสั่งใหม่ที่ดูเร่งร้อน เสียงของบิดาที่เคยนุ่มนวลกลับกลายเป็นเสียงตะคอกที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว รินหยุดเดี๋ยวนี้ แกไม่รู้หรอกว่าแกกำลังทำลายอะไรลงไปบ้าง รินจ้องมองดูใบหน้าที่บิดเบี้ยวของพ่อผ่านหน้าจอด้วยความรู้สึกว่างเปล่าอย่างที่สุด เธอหันไปมองศตวรรษที่บัดนี้หลับตาลงราวกับยอมรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น ตัวเลขอัปโหลดวิ่งไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความกดดันที่บีบคั้นจนแทบคลั่ง ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวมาจากทางด้านหลังของรถจนตัวรถโยกคลอน แสงไฟสีส้มสว่างวาบขึ้นในกระจกมองหลังเมื่อรถของกลุ่มชายชุดดำเสียหลักพุ่งชนหน้าผา รินสะดุ้งสุดตัวแต่กลับพบว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตบนหน้าจอเริ่มกระพริบและขาดหาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกนิดเดียวเท่านั้นเธอกระซิบด้วยริมฝีปากที่สั่นเทา เฮลิคอปเตอร์เบื้องบนเริ่มเบนหัวออกไปอย่างรวดเร็วราวกับพบเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง เสียงไซเรนของรถตำรวจของจริงเริ่มแว่วดังมาจากที่ไกลๆเลียบมาตามถนนขุนเขา ศตวรรษลืมตาขึ้นมาแล้วมองไปที่หน้าจอรถยนต์ที่แสดงสถานะว่าการส่งข้อมูลล้มเหลว รินหัวใจหล่นวูบลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเมื่อเห็นข้อความสีแดงที่เตือนว่าสัญญาณถูกตัด เธอรีบดึงแฟลชไดรฟ์ออกมาแล้วยัดมันลงในมือของศตวรรษด้วยความรวดเร็ว คุณต้องไปหนีไปพร้อมกับสิ่งนี้ก่อนที่คนของพ่อจะปิดล้อมที่นี่ทั้งหมด เธอกดเปิดประตูรถและพยายามผลักดันร่างของสามีที่บาดเจ็บให้ลงจากรถไป ในจังหวะนั้นเองที่เงาของใครบางคนปรากฏขึ้นที่หน้าต่างฝั่งของรินอย่างเงียบเชียบ มันไม่ใช่ชายชุดดำและไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นผู้หญิงที่รินเคยเห็นในห้องนอนคืนนั้น ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีอาวุธในมือแต่กลับชูตราสัญลักษณ์บางอย่างที่รินไม่เคยเห็น ส่งแฟลชไดรฟ์นั่นมาให้ฉันแล้วฉันจะรับรองความปลอดภัยของพวกคุณทั้งคู่ รินมองสลับไปมาระหว่างผู้หญิงปริศนากับสามีของเธอที่กำลังเสียเลือดอย่างหนัก ความจริงที่เธอคิดว่ารู้ทั้งหมดอาจจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของกระดานหมากเกมนี้ รินจ้องมองผู้หญิงปริศนาคนนั้นผ่านม่านฝนที่เริ่มเบาบางลงอย่างช้าๆความสับสนปะทะกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดจนสมองของเธอแทบจะหยุดสั่งการ เธอมองเห็นแววตาที่เรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยความจริงจังของหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า รินอย่าไปเชื่อใครทั้งนั้นศตวรรษครางออกมาด้วยความเจ็บปวดขณะพยายามรวบรวมสติ ผู้หญิงปริศนาคนนั้นยื่นมือเข้ามาในรถพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูเยือกเย็นและคาดเดาไม่ได้ คุณมีเวลาอีกไม่ถึงหกสิบวินาทีก่อนที่ระบบทำลายตัวเองในแฟลชไดรฟ์นั่นจะทำงาน คำพูดนั้นทำให้รินสะดุ้งสุดตัวและก้มลงมองวัตถุสีเงินในมือของสามีอย่างรวดเร็ว แสงไฟสีแดงเล็กๆบนแฟลชไดรฟ์เริ่มกระพริบเป็นจังหวะที่เร็วขึ้นเรื่อยๆอย่างน่ากลัว รินตระหนักได้ในทันทีว่าไม่มีใครที่เธอสามารถเชื่อใจได้อย่างสนิทใจในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อที่เห็นแก่อำนาจสามีที่เต็มไปด้วยความลับหรือผู้หญิงปริศนาคนนี้ เธอกระชากแฟลชไดรฟ์กลับมาไว้ในมือของตัวเองแล้วตัดสินใจทำในสิ่งที่เด็ดเดี่ยวที่สุด รินถีบประตูรถออกไปอย่างแรงจนกระแทกเข้ากับร่างของผู้หญิงคนนั้นจนเธอเสียหลัก เธอรีบก้าวลงจากรถพร้อมกับลากร่างของศตวรรษออกมาท่ามกลางความทุลักทุเล ถ้าไม่มีใครได้ข้อมูลนี้ไปทุกอย่างมันก็ควรจะจบลงที่นี่รินตะโกนก้อง เธอวิ่งตรงไปยังริมหน้าผาที่สูงชันโดยไม่สนเสียงตะโกนห้ามของบิดาที่ดังมาจากลำโพง เสียงไซเรนของรถตำรวจขยับเข้ามาใกล้จนเห็นแสงไฟสลับสีวับวาบอยู่ตรงหัวโค้ง รินชูแฟลชไดรฟ์ขึ้นเหนือหัวพร้อมกับปลายนิ้วที่สัมผัสปุ่มกดทำลายวงจรภายใน เธอหันกลับมามองหน้าสามีและผู้หญิงปริศนาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ในวินาทีที่เธอตัดสินใจจะโยนมันลงสู่ก้นเหวที่มืดมิดเบื้องล่าง เสียงฝีเท้าของคนกลุ่มใหญ่ก็ดังขึ้นจากทางด้านหลังพร้อมกับคำสั่งให้ทุกคนหมอบลง รินยืนค้างอยู่ริมขอบเหวพร้อมกับความจริงชุดสุดท้ายที่กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่กี่อึดใจรินยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายบนขอบหน้าผาที่ลมพัดแรง เธอก้มลงมองแฟลชไดรฟ์ในมือที่บัดนี้กลายเป็นกุญแจสำคัญของหายนะทั้งปวง เสียงรองเท้าบูทหลายคู่กระทบพื้นดังสนั่นพร้อมกับแสงไฟฉายที่สาดส่องมาที่ตัวเธอ ทิ้งมันลงไปรินอย่าให้มันทำลายชีวิตแกไปมากกว่านี้เสียงของพ่อเธอดังมาจากที่ไกลๆเธอมองเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยพิเศษกระจายกำลังโอบล้อมพื้นที่ไว้ทุกทิศทาง ศตวรรษพยายามพยุงตัวขึ้นจากพื้นดินที่เปียกแฉะพร้อมกับส่งสายตาวิงวอนมาที่เธอ รินสัมผัสได้ถึงความร้อนจากแฟลชไดรฟ์ที่กระพริบทีจนแทบจะกลายเป็นแสงสีแดงค้าง เธอรู้ดีว่าหากเธอโยนมันทิ้งไป ความจริงทั้งหมดจะสูญสิ้นไปพร้อมกับความชั่วร้ายของพ่อ แต่หากเธอเก็บมันไว้เธอจะต้องเผชิญหน้ากับมรสุมกฎหมายที่อาจพรากอิสรภาพของเธอไปเช่นกัน รินสูดลมหายใจเข้าลึกจนความเย็นของอากาศเสียดแทงเข้าไปในปอด เธอตัดสินใจลดมือลงช้าๆแต่ไม่ได้โยนมันลงสู่ก้นเหวอย่างที่ทุกคนคาดคิด เธอกลับเดินตรงไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงที่ยืนอยู่แถวหน้าสุดของวงล้อม ฉันจะไม่ทำลายมัน แต่ฉันจะมอบมันให้กับคนที่พร้อมจะลากทุกคนเข้าคุก เสียงของเธอราบเรียบแต่ทรงพลังจนทำให้บรรยากาศรอบข้างเงียบกริบลงในทันที ผู้หญิงปริศนาคนนั้นพยายามขยับตัวเข้าหาแต่ถูกเจ้าหน้าที่ติดอาวุธสกัดไว้ได้อย่างรวดเร็ว รินส่งมอบแฟลชไดรฟ์สีเงินที่ยังคงร้อนระอุให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยมือที่มั่นคง ในวินาทีนั้นเองที่เธอหันไปสบตากับพ่อของเธอที่เพิ่งก้าวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ แววตาของผู้เป็นพ่อเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเมื่อเห็นอำนาจที่เขาสร้างมาพังทลายต่อหน้า รินเดินกลับไปหาศตวรรษแล้วพยุงร่างของเขาขึ้นมาพิงกับตัวถังรถที่พังยับเยิน มันจบแล้วศตวรรษไม่ว่าความจริงระหว่างเราจะเป็นอย่างไร แต่มันจบแล้วจริงๆ เธอมองดูตำรวจเข้าควบคุมตัวพ่อของเธอและกลุ่มคนชุดดำท่ามกลางสายฝนที่เริ่มหยุดนิ่ง แต่ในขณะที่สถานการณ์ดูเหมือนจะคลี่คลายรินกลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ในรถของศตวรรษที่เปิดประตูทิ้งไว้มีกล้องตัวเล็กๆที่ยังคงทำงานและถ่ายทอดสดอยู่ รินตระหนักได้ว่าเรื่องราวในคืนนี้อาจไม่ได้จบลงเพียงแค่ที่หน้าผาแห่งนี้ เพราะโลกทั้งใบได้รับรู้ความจริงผ่านสายตาของเธอไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วินาทีแรกรินทรุดตัวลงนั่งข้างศตวรรษบนพื้นถนนที่ยังคงเจิ่งนองไปด้วยน้ำฝน เธอมองดูแสงไฟสีแดงและน้ำเงินจากรถตำรวจที่สะท้อนกับผิวน้ำราวกับงานเต้นรำที่น่าเศร้า พ่อของเธอถูกคุมตัวขึ้นรถไปโดยไม่หันกลับมามองลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาอีกเลย ทิ้งไว้เพียงความทรงจำสีจางที่รินเคยเชื่อว่ามันคือความอบอุ่นของครอบครัว ศตวรรษกุมมือของเธอไว้แน่นแม้เขาจะอ่อนแรงแต่แววตาของเขากลับเต็มไปด้วยความโล่งใจ ขอบคุณนะรินที่คุณเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะเจ็บปวดที่สุดก็ตาม รินไม่ได้ตอบอะไรเธอเพียงแต่แหงนหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มปรากฏแสงสีทองรำไรของวันใหม่ พายุที่โหมกระหน่ำตลอดทั้งคืนได้สงบลงแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังของความเชื่อใจ ความรักที่เธอเคยมีอาจจะถูกทำลายลงไปพร้อมกับความแค้นที่แผดเผาหัวใจจนมอดไหม้ แต่ท่ามกลางกองเถ้าถ่านนั้นรินสัมผัสได้ถึงความอิสระที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆพร้อมกับพยุงศตวรรษให้ยืนขึ้นเคียงข้างกันในฐานะผู้รอดชีวิต เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาแจ้งว่าข้อมูลทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในฐานระบบของส่วนกลางอย่างสมบูรณ์ รินหันกลับไปมองกล้องตัวเล็กในรถที่ยังคงกระพริบไฟสีแดงส่งสัญญาณทำงาน เธอรู้ดีว่านับจากวินาทีนี้ไปชีวิตของเธอจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก โลกภายนอกอาจจะยกย่องเธอเป็นฮีโร่หรืออาจจะประณามเธอที่ทำลายสายเลือดของตนเอง แต่สำหรับรินความจริงที่เธอได้เลือกด้วยมือของตัวเองนั้นคือรางวัลที่ล้ำค่าที่สุด เธอก้าวเดินออกจากริมหน้าผาไปพร้อมกับความเด็ดเดี่ยวที่ประทับอยู่ในดวงตา ทิ้งเรื่องราวของความรักและความแค้นให้เป็นเพียงตำนานที่พัดพาไปกับลมพัดแรง รินนี่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะมีอะไรรออยู่ท่ามกลางแสงอรุณที่กำลังสว่างจ้า แต่สิ่งที่เธอรู้แน่ชัดคือเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกหักหลังคนเดิมอีกต่อไปแล้ว เรื่องราวของคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตสิ้นสุดลงพร้อมกับรอยยิ้มจางๆที่มุมปากของเธอ รอยยิ้มของผู้หญิงที่กล้าตัดสินใจทิ้งอดีตเพื่อมองหาความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่